ปัจจุบันสภาพภูมิอากาศที่แปรปรวนและเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ส่งผลทำให้เกิดการระบาดของศัตรูพืชมากขึ้น ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับผลผลิตทางการเกษตร และเศรษฐกิจของประเทศเป็นอย่างมาก กรมส่งเสริมการเกษตรจึงมีนโยบายให้จัดตั้งศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน เพื่อเป็นกลไกในการถ่ายทอดความรู้ด้านการจัดการศัตรูพืชให้แก่เกษตรกร ส่งเสริมให้เกษตรกรสามารถบริหารจัดการศัตรูพืชได้ด้วยตนเอง ก่อนที่จะเกิดการระบาดรุนแรง จนสร้างความเสียหายให้แก่ผลผลิตทางการเกษตร ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านคอกช้าง ตำบลแหลมบัว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ที่ประสบความสำเร็จด้านการบริหารจัดการศัตรูพืชได้ด้วยตนเองอย่างครบวงจร โดยจัดตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านคอกช้าง มีแปลงติดตามสถานการณ์ศัตรูพืช ณ แปลงปลูกข้าวของนายสกลญาติบรรทุง ซึ่งเป็นประธานศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านคอกช้าง โดยมีพื้นที่ขนาด สิบ ไร่ เพื่อให้สมาชิกเข้ามาเรียนรู้และฝึกปฏิบัติ การสำรวจสถานการณ์ศัตรูพืช ศัตรูธรรมชาติ และระบบนิเวศในแปลงปลูกพืช สมาชิกมีการคัดเลือกคณะกรรมการบริหาร เพื่อทำหน้าที่ในการบริหารจัดการศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน พร้อมทั้งกำหนดบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการและสมาชิก เพื่อให้ทุกคนนั้นมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมของศูนย์ สำหรับการดำเนินงานของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านคอกช้างนั้น มีการสำรวจติดตามสถานการณ์ศัตรูพืช และเตือนภัยการระบาดศัตรูพืช โดยมีการสำรวจในแปลงติดตามสถานการณ์ศัตรูพืชเป็นประจำทุกสัปดาห์ เพื่อใช้ข้อมูลนำมาวิเคราะห์ ตัดสินใจ และเลือกใช้วิธีการควบคุมศัตรูพืชที่เหมาะสม พร้อมกับบันทึกลงในแบบแปลงพยากรณ์การระบาด นอกจากนี้ยังมีการถ่ายทอดความรู้ด้านการจัดการศัตรูพืชให้แก่สมาชิก โดยมีการจัดกระบวนการเรียนรู้ โดยใช้เทคนิคการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม ตามกระบวนการโรงเรียนเกษตรกร โดยมีประเด็นในการถ่ายทอดความรู้ดังนี้ การจำแนกศัตรูพืชสำคัญที่พบในพื้นที่ เพื่อให้สมาชิกสามารถจำแนกชนิดของศัตรูพืชและศัตรูธรรมชาติได้ เพื่อให้ทราบถึงลักษณะการเข้าทำลายของศัตรูพืชแต่ละชนิด สภาพแวดล้อมในการระบาด และวิธีป้องกันกำจัด การสำรวจสถานการณ์การระบาดศัตรูพืช เพื่อให้สมาชิกมีการสำรวจติดตามสถานการณ์ศัตรูพืช สามารถวิเคราะห์และประเมินสถานการณ์การระบาดศัตรูพืชจากการสำรวจได้ด้วยตนเอง รวมถึงการเลือกวิธีในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชอย่างเหมาะสม การผลิตและขยายศัตรูธรรมชาติ ด้วยการจัดกระบวนการเรียนรู้ในการผลิตและขยายสารชีวพันธุ์ ให้แก่สมาชิกเพื่อลดการใช้สารเคมีทางการเกษตร เช่น การขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มา เชื้อราบิวเวอเรีย และเชื้อราเมตาไลเซียม การประยุกต์ใช้สารชีวพันธุ์ในขั้นตอนการผลิตพืช ด้วยวิธีการต่างๆ เช่น การแช่เมล็ดพันธุ์ข้าวด้วยเชื้อราไตรโคเดอร์มา การใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาฉีดพ่น หรือใช้วิธีการละลายไปกับน้ำขณะสูบน้ำเข้านา การผลิตน้ำหมักชีวภาพ เพื่อใช้ในการย่อยสลายตอซัง ทดแทนการเผา และการใช้เครื่องกระจายฟางที่จะทำให้ง่ายต่อการย่อยสลาย
มันที่ที่เขามาศึกษาดูงาน ก็มีหลายที่นะ ราชภัฏนครปฐมมาขยาย ชีวพันธุ์มหาวิทยาลัยศิลปากรก็มา ทางศูนย์ก็ได้แนะนำ ให้การขยายสารสารชีวพันธุ์ ไปใช้แทนสารเคมีครับ แล้วก็จะเป็นโรงเรียนแหลมบัว ก็เคยมาทดลองเรียนรู้ในการปลูกข้าวในการเพาะเมล็ดข้าว แล้วก็ขยายชีวพันธุ์ใช้ด้วย ผมวิชาการมาจากกทมครับ ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังทำอยู่ครับ เริ่ม เริ่มเอาผักกวางตุ้งไปดำแล้วทำวิจัยผักกวางตุ้งในไส้ลายสีน้ำเงินครับ โดยการใช้ไส้เดือนฝอยกำจัดแมลง แล้วก็ไม่ได้ใช้เคมีครับ และผมได้เป็นตัวแทนของอำเภอเข้าร่วมอบรมหมอพืชชุมชนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ประโยชน์ที่เราจะรับรู้คือหนึ่งเชื้อบิวเรีย ไตรโคเดอร์มาพอเราใช้ได้ดีแล้วก็มาขยายต่อจากญาติพี่น้องเราแนะนำเขาว่า เราไม่ต้องใช้เคมีก็ได้เราใช้เนี่ยพวกบิโอเรียกับไตรโคเดอร์มาเนี่ย มาแทนเคมีก็ใช้ได้มันก็ได้ผลเหมือนกันมันจะลดได้ประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
พอเวลาศัตรูพืชระบาดมาหาที่ศูนย์นี้ มาคุยกันที่ศูนย์ว่าในนาของผมมีแมลงตัวนี้ระบาด แล้วก็แมลงมาให้ดู ว่ามัน เป็นยังไงแต่ส่วนมากก็ลุงก็จะบอกว่าเอาบิวเรียไปกำจัดได้ทั้งตัวบินทั้งหนอนแล้วก็ใช้ระยะคำแนะนำจากศูนย์บอกว่าตัวนี้ใช้ระยะไหนระยะไหนฉีดกี่วันกี่วัน
ผลที่ได้จากการเข้าร่วมเป็นสมาชิกศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านคอกช้างนะครับ โดยการทำนาไม่เผาฟางนะครับ ใช้วิธีหมักฟางเพื่อนำกลับไปเป็นปุ๋ย ปรับปรุงบำรุงดิน ใช้อัตราเม็ดพันธุ์ข้าวที่ สิบแปด กิโลกรัมต่อไร่ครับ ต้นข้าวในนาก็จะไม่หนาแน่นจนเกินไป โรคและแมลงก็จะไม่ค่อยมากนะครับ ผลิตสารชีวพันธุ์ทดแทนการใช้สารเคมีนะครับ แล้วก็หมั่นสำรวจแปลงนา จากเดิมต้นทุนการผลิตอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทต่อไร่นะครับ ตอนนี้ลดลงเหลือเพียง สองพันหกร้อย บาทต่อไร่ครับ
สมาชิกและเกษตรกรในชุมชนนะครับ มีความรู้เรื่องการจัดการโรคและแมลงมากขึ้นทำให้ลดการใช้สารเคมีลง ต้นทุนการผลิตก็ลดลง ผลผลิตก็ปลอดภัย รายได้ก็เพิ่มขึ้น สภาพแวดล้อมในชุมชนก็ดีขึ้น เกษตรกรและสมาชิกในชุมชนก็มีสุขภาพที่แข็งแรง ทุกคนก็มีความสุขนะครับ ชุมชนก็เข้มแข็งประกอบอาชีพเกษตรกรรมได้อย่างยั่งยืนครับ
เรียนรู้ด้วยใจ ทำไปด้วยกัน ชุมชนยั่งยืน